สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pcx Touring Thailand นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราก็จะมา เฝ้าปลากันที่หมายเดิมนะฮะ นี้เราจะมาเฝ้าปลาช่อนหมายนี้นะครับ ไม่ได้มานาน ต้องบอกว่านานมากเลยนะครับ สำหรับหมายนี้ ไม่รู้ว่าจะพอมี ตัวมาให้ยิงบ้างหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวมาลองติดตามดูกันแล้วกันนะครับ ดูช่องนี้เงียบๆนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองเดินดู แล้วกันนะฮะว่าจะพอมีตัวไหมนะครับ พอมีตัวนะฮะ จะยิงโดนหรือเปล่านะครับ เรียบร้อยครับ ลากสายแล้วนะฮะอึ๊บอึ๊บ นี่ตัวก็พอใช้ได้อยู่นะฮะ ไม่เล็กจัด โอ้โห คนเดียวก็จะยากหน่อยนะฮะ โอ้โหนี่ก็เกือบ มิ่นไปเหมือนกันนะฮะ อุ๊บ หน้าบ้านก็ยังถือว่าเป็นหมายหมานอยู่นะครับอึ๊บ มาทีไรก็ไม่ค่อยผิดหวังนะฮะสำหรับหมายนี้ ตัวไซส์นี้ก็ถือว่าไม่ไม่ได้เล็กมากนะครับ ไซส์กำลังดีนะฮะ แน่นๆอยู่นะครับตัวนี้ แต่ยิงเกือบ ไม่โดนกันนะฮะ ก็เดี๋ยวเราลองเฝ้ากันอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ อันนี้ลูกคอกปลาช่อนที่เราถ่ายไปในคลิปก่อนนะฮะ ดูนะครับ ยาวเหยียดเลยนะฮะ แต่ตัวแม่มันน่าจะหลบอยู่ในพุ่มนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวก็คงจะตามออกมานะฮะ เราก็จะไม่ไปรบกวนมันแล้วกันนะครับ เราไปดูปลานิลเราต่อแล้วกันนะฮะ คือวิ่งนำชั่ว น่าจะตัวเป็นกิโลนะฮะ ใต้พุ่มนี่ปลา นิลใหญ่ชอบมาซ่อนนะฮะไม่แน่ใจว่ามันมี อะไรเหมือนกันนะ เห็นมาซ่อนอยู่ประจำเลยนะฮะ วิ่งทีน่ากลัวมากนะฮะ มีน้ำไม่เยอะมากเลย ตรงนี้เหมือนปลามันเบียดกันอยู่นะครับ เราก็ไม่แน่ใจว่ามัน ปลาหรืออะไรนะฮะ เหมือนจะเป็นปลานะครับเบียดกัน อยู่ตรงซอกไม้นี่นะฮะ สี่ห้าตัวเลยนะฮะ โอ้นี่ฮะเห็นตัวแล้วนะครับ เอ้าโดนนะฮะ ไม่น่าพลาดนะครับ ดินขนาดนี้อึ๊บ ลองดูก่อนนะฮะ ก็ไม่ชัวร์นะฮะ อ๋อนี่ไงฮะ อุ้ย โอ้อยู่นะฮะแต่ว่ามันพันไม้นะฮะ ต้องขออนุญาต รื้อไม้ก่อนนะครับ ตรงนี้ตัวสวยเลยนะฮะ ฝูงนี้จริงๆหลายตัวเลยนะครับแต่เรา อย่างว่าต้องเลือกยิงนะฮะ แต่ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ ใจสวย หน้าท่อนี่ ตอนนี้ปลานิลหลายตัวเลยนะฮะแต่ว่ามันอยู่ในร่องน้ำนะครับ ร่องน้ำลึกนะฮะ ยิงไม่น่าจะโดนนะครับ เดี๋ยวเราจะรอมัน เพื่อมันขยับมาตรง น้ำตื้นๆนะฮะ ถ้าอยู่ในร่องน้ำเนี่ยน่าจะยิง ไม่น่าจะได้ นี่นะครับมีตัวไซส์เล็กๆนะครับ นอนกันอยู่นะฮะตรงน้ำนี่ น้ำนิ่งนะฮะ น่าจะห้าตัว คือปลามันก็จะหลบอยู่ตาม ช่องน้ำนิ่งนี่นะเพราะว่าอันนี้มันเป็นน้ำไหลนะฮะ ตรงไหนที่ไหลแรงปลามันก็จะไม่นอนนะ ถ้าเกิดตาดีๆบางทีเราก็จะเจอตัวใหญ่นะครับ แต่เมื่อกี้มันเป็นตัวเล็กๆนะก็เดี๋ยว เดินหาตัวไซส์ใหญ่หน่อยแล้วกันนะครับ นี่นะ ตรงซอกไม้นี่เราก็เห็นหลายตัวอยู่นะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไซส์ ไม่ใหญ่นะครับปลาที่หลบอยู่ตามพวกช่องพวกนี้ ต้องพยายามมองหาตัวใหญ่แล้วก็มุม ดีๆนะครับเพราะว่ามันจะยิงค่อนข้างยาก เราจะลอง ดูตัวไซส์มันใหญ่นะฮะยิ่ง ยิ่งขึ้นกันนะหนูในนี้ก็เยอะเลยนะฮะ คือที่หลบนิดเดียวปลามันก็หลบได้แล้วนะครับปลานิลนี่มัน สุดยอดนักแอบ มากนะครับเดี๋ยวเราจะลองมอง ดูตัวที่มันพอใช้ได้นะฮะ ลงไปข้างล่างก็ หลายตัวแล้ว แต่ยิงอันนี้ก็จะยิงยากหน่อยนะครับเพราะว่าปลามัน คือมันมีทั้งเงาทั้ง ความลึกก็กะลำบากนะครับ แต่ยังว่าปลามันไม่ไม่โผล่มาข้างนอกนะ เหมือนดำยิงตามซอกแต่ว่าเรา ยิงบนบกนะฮะ ยิงยากมากปลาหลบอยู่ในซอกในอะไร พยายามมองหาตัวที่มัน ใหญ่หน่อยนะฮะ ไม่ค่อยมี เราต้องแบบจ้องสักพักหนึ่งนะครับ เหมือนให้ปลามันขยับไปขยับมาแล้วจะ พอกะถูกนะครับว่าอันไหนคือตัวปลาไหนคือ กิ่งไม้ต้นไม้นะ ใต้แนวปลาชอบหลบกันเยอะเหมือนกัน ตรงนี้เท่าที่ดูเหมือนตัวจะไม่ค่อยใหญ่ มีอยู่ตัวตรงนี้น่าจะพอ ตรงนี้แล้วกันนะฮะ ไม่รู้จะโดนหรือเปล่านะครับ ปลาก็อยู่ลึกเหมือนกัน เช้านี้ก็คงจะ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ดูที่เหลือน่าจะยิงยากแล้วเพราะว่า ปลาเราก็พอได้แล้วนะครับ สองตัวนี้ก็น่าจะพอกินอยู่นะฮะตัว ใหญ่นี้เกือบเท่าฝ่ามือนะฮะ ก็พอใช้ได้อยู่นะครับ คลิปนี้ก็คงขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพื่อนก็จะลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับ ให้ดูบรรยากาศนะช่วงนี้ฟ้ายังไม่ค่อยเปิดนะฮะ ก็จะ ยิงยากอยู่นะครับปลานิล เราฟ้าเปิดเดี๋ยวเราจะไปยิงหมายปลาใหญ่เรากันนะครับ ก็คลิปนี้ก็คงจบไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ